ใส่เสื้อเหมือนกัน ลิปก็เหมือนกัน พวงกุญแจห้อยกระเป๋า ก็เหมือนกันอีก ตอนนี้ฉันรู้สึกเหมือนฉันเป็นคนนอกเลย
ฝนจะตกแล้วอ่ะพวกแก ดีนะที่ฉันพกร่มมา แต่ว่าร่มฉันมันคันเล็กอ่ะ น่าจะเข้าสามคนไม่ได้อ่ะ เยลลี่แกเอาร่มมาไหม
ฉันเอามา
งั้นดีเลย
ฉันพยายามจะเข้าหาพวกเขา
เดี๋ยวสิพวกแก พวกแกไม่อยากไปปีนเขากันเหรอ พอดีฉันเห็นว่าสุดสัปดาห์นี้เรามีวันหยุดยาวกันอะเราไปเที่ยวกันไหม
เอออาจจะยังนะเยลลี่พอดีว่า พวกฉันสองคนน่ะมีนัดแรฟกับเพื่อนอีกกลุ่มนึงอ่ะ
อืม เออคือพวกเราเห็นว่าแกตีกอล์ฟไม่เป็นอ่ะ ก็เลยไม่ได้ชวน
ฉันว่าฉันไม่ทันพวกแกเลยอะ พวกแกชวนกันไปกินอะไร ไปเที่ยวที่ไหน ฉันไม่เคยรู้เลย จริงๆฉันอยากไปสนุกไปเที่ยวกับพวกแกนะ แต่พวกแกไม่เห็นชวนฉันสักครั้งเลยอะ